โอ้ย จอดรถไว้ข้างทางย่างเข้าป่ามา ก็เจอเลยล่ะค่ะ ทักแน่มั้งค่ะ อายาอยู่ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มานี่ขางามๆค่ะ โอ้ยเนาะ เก็บเลยล่ะค่ะ งามเลยค่ะเบิ่งเสียเขาค่ะ เสียเขาขาวๆนะคะ ชุดต่อไป ดอกน้อยๆในคนที่ปันชแนลก็จะไว้บ้าง บ่เห็น ขาลมแล้วเด้ค่ะ ขาบ่มีกำลังแล้วลมรัดแล้ว แต่ว่าคนที่บ้านชแนลบ่เห็น โอ้ยเนาะ เบิ่งค่ะ โอ้ยเอาได้เลยค่ะขานะ ขี้เงี้ยหน่อยๆ ตัวนี้คงได้เอานะ อืม โมเมนต์ต้องมองนี่มองเดียวได้ค่ะ ใกล้ๆกันนี่ก็แม่นค่ะ อึ๊บ อึ๊บ รุ่นงานขาหัก ทึ่งใหญ่ทึ่งยาว เห็นปะที่คนไทยบ้านชแนลว่า เขาจะมีเสียหน่อยเห็นปะคะ เนี่ย ถึงอยากอยากอยากถึงอยากว่า อยากตัดเห็นไหมคะ แต่คนไทยบ้านชแนลบ่ได้ต่างกล่องไหมคะ เราสิหาวิธีต่างกล่องแต่ว่ามันต้องขยับไปข้างๆน้ำข้างๆมันก็หลายคือกันไหมคะ มันต้องได้ขยับกล่องไหมคะ อุ้ยหัก อุ้ยเนาะพลอยแต่เนาะแม่เอ้ย มันก็บ่ได้อัน เสียขึ้นมาเสมอไปดอกค่ะโดนๆสิมีเทียนึง อึ๊บได้สอง งามค่ะ มา อึ๊บ พ่อใหญ่เป็นคนมาส่ง <laughs> ใจบ่อยากมาดอกเพิ่นสิมีเตอเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ซื่อเนาะ เสียหน่อยเขา สองมือเนาะค่ะ วันธรรมดาคนไทยบ้าน ชาแนลเฮ็ดงาน เพิ่นหยุดคนไทยบ้าน ชาแนลก็ไปเฮ็ดงานแทนสิค่ะ น้องเขาหยุด เฮ็ดสามอาทิตย์คนไทยบ้าน ชาแนลก็สิว่าง เมื่อไหร่เขาว่าง เขาก็สิเอิ้น เฮ็ดงานหนาห่อนเป่าแอลกอฮอล์ซุมื้อแสบซุมื้อละค่ะมือเว้นมือแม่ค่ะบ้านนี้แม่ ตรวจคักตรวจแน่ให้ก็ ตำรวจตรวจ แอลกอฮอล์จราจรค่ะ บ้านเฮาให้ตั้งด่านตรวจรถเด้อค่ะเด้ออุบัติเหตุหลายหลายอยู่นี่ขนาดเฮ็ดงานเขาก็ยังตรวจค่ะ จันทร์พุธศุกร์ค่ะเป่าแอลกอฮอล์ ก่อนเขาเฮ็ดงาน เครื่องจักรมันอันตราย บ้านเฮาขับรถอย่างอันตรายมาเก็บเห็ดกระบอกเลี้ยงนี่ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็แค่ประสบการณ์ค่ะ บ้านเฮาตรวจน้ำทางกับโวยวายอยากให้ตรวจนะคะ ปลอดภัย ทั้งคนขับทั้งคนไปน้ำทั้งคนร่วมทาง อันนี้ขนาดเฮ็ดงานเด้ค่ะ ยังปลอดภัย เบิ่งค่ะ จุดน้อยๆซ้ำนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะ เบิ่ง เบิ่ง บ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะ เดี๋ยวสิพามานี่อีกค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะเหลียงอุยหุยไอไฮอยู่ค่ะพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ อยู่หมองใกล้ๆกันนี่ก็มีอีกสองจุดสามจุดเด้ค่ะ อืม เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งค่ะ โอ้ยเนาะ พี่น้องเลยลายแท้อีนี่โอ้ย ไปน้ำต้นสน ต้นสนน้อย คิดยากตอนเขาสีตัดปลาอยู่เนี่ยค่ะ เขาต้องตัดปลาแหละ ต้นไม้เขาว่านี่ใหญ่พอ เอาเสื้อมัน เอาเสื้อมันไว้ ปึ๊บ รัฐบาลจะแนวเอาอัน มีดปาด เพื่อจะเอาเสื้อมันไว้ อึ๊บ ว้าย โอ้ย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  อืม ปลูกไว้ ปลูกเสื้อมันไว้มองนี้มันเป็นซุ่ม เป็นมองลุ่มไหมค่ะ ฝนตกมาแต่ละต้นแต่ละต้นต้นฝนตกมากัน กระต่ายคือเก่า เป็นที่ลุ่ม พอฝนตกหนักๆนะคะ ไว้ถ้านุ่งมาเป็นตะจงดิ ถ้าฝนตกก็ซ้ำนี่นะโอเค สำหรับหมองนี้ อือฮึ เดี๋ยวเห็นบ่ จงไว้ ถ้าฝนบ่ทันได้ เลงปานใดอาจจะเหลือ ไว้คนอื่นเขา บ่แม่นว่าสิเหลือแต่ดอกนี้เด้ค่ะดอกนี้น้อยเสื่อๆ อุ๊ยอุ๊ย หญ้า หญ้าผ่านหน้ากล้อง เสื้อที่เหลือไปเขาก็จะเกิดที่เราหรอค่ะ ปกปกปิดปิดจังหน่อยบอกค่ะกล้องนี่ มันนี่เบิดดีค่ะเห็นปะ ทั้งขายาวทั้งดอกใหญ่ทั้งดอกงาม นะคะ อืม เสือเขา งามค่ะ นี่คือ แรง เราถือฝน ขอบก็สิประมาณนี้แหละ มีเบิดดิค่ะใต้ยุงใต้หญ้าสิมีเบิดจะหีดดิ อุ๊ยดอกฮัก ดอกแตก บ่ค่ะ โอเคค่ะ จุดนี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณสองสามดอกนะคะ เดี๋ยวคนไทยบ้าน ชาแนล พอคลินิกก่อนเด้อค่ะเด้อขอปัดเห็ดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง